ถ่ายแล้วเหรอ
ไปแล้ว
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายถ่ายล้อดิวะมาถ่ายคนทำไม
อ๋อ
<laughs> สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้เราพามาดูเอ่อ อันนี้เราเรียกว่ามุมอะไร มุมอะไรดีวะ
มุมละลายซับ
มุมละลายซับนะครับ
อืม
<laughs> ก็ ที่พามาดูนี่ก็จะเป็นอ่าเป็นตู้นะครับ ที่เราเก็บเก็บล้อแต่งนะครับ ก็เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้มีมีล้อเข้ามานะครับ เป็นล้อแต่งของ MK Factory นะครับ เข้ามาทั้งหมดประมาณสิบ สิบคู่ใช่ไหม ก็จริงๆแล้วมันเข้ามาเกือบทุกลายเลยนะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูว่ามีลายมีลายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีสีอะไรบ้าง ใส่รถรุ่นอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ นะใครที่กำลังหาล้อแต่งนะครับ ราคาแบบ ราคาแบบดีๆนะครับ ราคาแบบเป็นมิตรเป็นมิตรนี่ก็แนะนำเลย เอ็ม เค ครับ Factory แล้วก็นอกจาก เอ็ม เค เนี่ยเราก็มีพวกล้อต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกแถวบนนี่จะเป็นของ Sidoni นะครับ นี่ ของ Sidoni ราคานี่ก็จะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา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 เริ่มเราเริ่มจาก จากตัวตัวแรกก่อน ตัวนี้ขอโฟกัสที่ล้อ เอ็ม เค ก่อนนะครับ ก็ โมเดลหนึ่ง ล้อมาเอ้ยล้อล้อ เอ็ม เค ล้อ เอ็ม เค นะครับ อ่าจะมีทั้งหมดหกโมเดลใช่ไหม
ใช่ครับ
เออหกโมเดลนะครับ ก็จะมีชื่อโมเดลมันก็จะง่ายๆเลยโมเดลหนึ่งโมเดลสองโมเดลสามโมเดลสี่ห้าหกเรียงตามเรียงตามลำดับนะครับ โมเดลหนึ่งนะครับ เป็นแบบไหนเดี๋ยวพามาดู นี่ โมเดลหนึ่งนะครับ ก็คือลายนี้ เปิดเปิดประตูให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบนะครับ อือ อื
ระวังนะ
อของแพงต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือโมเดลหนึ่งนะครับ ตอนนี้ สีสีที่เรามีก็ตามที่เห็นนะครับ จะมีสีม่วงนะครับ แล้วก็สีส้ม ใช่ไหมสีส้ม สีอะไรอีก
โมเดลหนึ่งมันจะมี
สีดำ
ม่วงดำชมพูครับ แล้วก็น้ำเงินส้มทอง แล้วก็สีน้ำเงิน
ที่เรา ที่เรามีอยู่ตอนนี้
เรามีสีม่วง
เรามีสีม่วง เรามีสีส้มสีดำ
ใช่ สีดำ อืม
สามสีเหรอ
ใช่
อ่าก็ นอกจากสามสีที่เรามีเนี่ยใครอยากได้สีอื่นนะครับ พวกสีอะไรนะ สีชมพู สี
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีทอง สีเงินเนี่ย
เออ
ได้
ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถสั่งสั่งซื้อกับเราได้นะครับ เดี๋ยวเราสั่งของให้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นโมเดลหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นลายที่คนนิยมใส่กันเยอะมากนะ นี่ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อน มันใส่กับรถได้ทุกรุ่นนะครับ ล้อของ MK Factory เนี่ยก็คือ Sprint Primavera ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็
แถมฮับมาให้
ล้อหลังจะมีฮับให้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นรุ่น จี ที เอส ก็จะต้องเสียค่าฮับเพิ่ม สาม
สามพันบาท
สามพัน บาทนะครับ ฮับก็จะหน้าตาก็จะแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ เป็นฮับสำหรับล้อหลังนะครับ ล้อหน้าใส่ได้เลย
อืม
นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึง อุ้ย
ว้าวว้าวว้าว
เอ้
<laughs> ลองเบาๆนะ
ย ตู้มันแคบตู้มันแคบ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวผ่าน
อันนี้โมเดลหนึ่งนะ
อ่ะตะกี้โมเดลหนึ่งผ่านไปละเอาโมเดลสองมา
โมเดลสอง
นี่ครับโมเดลสองคือตัวนี้ เดี๋ยวขอเปิดตู้แป๊บนึงเปิด
ตรงนู้นตรงนู้นเออนั่นแหละ
เปิดเปิดตรงไหนวะ เปิดฝั่งนี้เหรอ นี่นะครับ ฮึบฮึบ อุ้ย อ่ะ โมเดลสองนะครับหรือที่เราคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตามันเป็น มันเป็นเป็นล้อลายที่แบบที่เราเห็นกันอยู่ในรถยนต์เยอะๆนะครับเป็นลาย ซี นะครับนี่นะครับ ที สองแปด ก็ตอนนี้เรามีสีทองนะครับสีทองกับสีอะไรอีก
ตอนนี้มีสีทองอย่างเดียวแต่ว่าสั่งได้
อ่า ที่ที่ที่เรามีสต็อกมีสีทองสีก็มีตามที่บอกไปตอนแรกเลยก็จะมีพวกสีดำสีเงิน สีม่วง
ทองสีเขียวพวกนี้มี
อะไรพวกนี้เนี่ยก็เนี่ยสีเนี่ยสีสีตามเนี้ยอยากได้อยากได้สีไหนบอกได้เลยนะครับสั่งได้ นี้ โมเดลสอง
โมเดลสาม
โมเดลสามหน้าตาเป็นยังไงพามาดู นี่นะครับ
หรือที่เขาเรียกว่าโม่ห้านัด
นี่ครับโมเดลสามก็คือลายลูกโม่นะครับ
<laughs> ลูกโม่ห้านัด
ตอนนี้เรามีสีเขียวนะครับสต็อกอยู่ที่ร้านของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดอยากได้สีอื่นก็สั่งได้ครับผม อันนี้โมเดลสามแล้วก็โมเดลสี่โมเดลสี่นี้เราไม่ได้เอาเข้ามานะครับแล้วก็โมเดลห้านะครับโมเดลห้าจะเป็นตัวนี้เขากวางนะ
โมเดลห้า เขากวาง
นี่เขากวางครับสีทอง ตัดขอบเงินด้วย โมเดลหกหน้าตาแบบไหนมานี่ นี่นะครับโมเดลหก เป็นดาวแดง สีส้มเราก็มีสีส้มเราก็มีนะครับที่ร้าน มีสีแดงกับสีส้มนะตอนนี้อยากได้สีอื่นก็ ถามได้นะครับเดี๋ยวสั่งสั่งให้ ชอบมากเลยเนี่ยไอ
เบามาก
เออชอบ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 ลายเนี้ยชอบลายดาวอ่ะอืม ตอน
รถขาวใส่แดงนะ
เออตอนแรกคุยคุยกับคุยกับช่างแบงค์เลยว่าไอเนี่ยเดี๋ยวดาวแดงมาเดี๋ยวใส่เลยทีนี้แม่งมามาจริงๆ
เนี่ยมาแล้ว
<laughs> มาจริงๆแต่ไม่กล้าไปใส่
แต่ไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน ให้คนอื่นรอก่อนแล้วกัน
อ่า
นะครับสวยมากอันนี้สีส้มก็มีนะ นะครับใครที่ต้องการนะครับหรือกำลังหาล้อ สวยๆนะครับราคาแบบ ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับก็ มาดูนะครับที่ร้านเรา
มีให้ลองยกให้ลองจับด้วย
นี่นี่
บอกเลยว่าเบามาก
เออลืมบอก ลืมบอกนะเอ่อวัสดุเนี่ยมันเป็นฟอสนะครับอลูมิเนียมฟอสแท้นะครับแล้วก็มันเบามากๆนะครับสิ่งไม่เดียวสบายนะครับ
พอแท้
เบามากๆแล้วก็เออแล้วก็ล้อเนี่ยมีจุกลมมาให้นะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ
ลืมลืมล้อเดิมไปเลย
อืม ก็เอาไปใส่กับรถได้เลยนะครับ โอเค ปึ๊บ เออ อ่ะพูดถึงราคากัน ราคานะครับ ค่าตัวของล้อ MK Factory นะครับ อย่างที่เรารู้กันก็คือ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทุกทุกลายนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรก จี ที เอส ก็จะเสียค่าฮับเพิ่ม สามพัน ก็ราคารวมก็จะเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่รุ่นอื่น สองหมื่นแปดพัน นะครับ จบ พร้อมใส่เลย อ่ะ จบละ อยากได้อะไรก็บอกนะครับ แป๊บหนึ่ง ปิดท้ายพอดีว่าเพิ่งมีของเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวพามาดู อืออือ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ อัตโนมือ นี่ โอ้ย มาสดๆร้อนๆเลยครับ
โอ้ย
นี่นะครับ
สวยมาก อันนี้
อันนี้เป็น ล้อแต่งนะครับ
ของแรม
ล้อแต่งนะครับ อลูมิเนียมฟอร์แท้เหมือนกัน โคตรเบานะครับ อันนี้ของแลมเบต้า
แลมเบต้า
นะครับ ตรงรุ่นแลมเบต้าเลยนะ ยี่ห้ออะไรครับ อาร์พีเค
อาร์ พีเค
นะครับ เข้ามาสีทอง มีสีอื่นเข้ามาไหมหรือว่าสีทอง
ยังมีสีทองอยู่ตอนนี้
มีแต่สีทองเนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีสีอื่นเข้ามาครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งโอเค ราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นแปดพันบาทเท่ากัน
สองหมื่นแปดพัน เท่ากันนะครับ เท่ากับล้อเวสป้าที่พาไปดูเมื่อกี้เลย
ใช่เท่ากับเวสป้าเลย ใช่แล้ว
นะตอนนี้เรามีกี่คู่วะ
สองสองคู่
มีสองคู่นะครับอ้าว
ใช่
ใครอยากรอครับ จัดมา รีบมานะ ใส่ก่อนรอก่อน
ใส่ก่อนรอก่อน
ใช่
แล้วดาวแดงอ่ะ
นะ
แล้วดาวแดง
เราได้เอาไว้ตรงนั้นก่อน
อ๋อ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆน่าสนใจ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ